ละครชีวิตรักหักห้ามรักตอนที่2วรดลเจ้าของสวนกล้วยไม้หนุ่มหล่อเป็นที่คลั่งไคล้ของสาวๆภายในไร่ของเขา หลายปีมาแล้วที่วรดลยังโสดสนิทเลิกนาทีเพื่อนของเขาจึงชวนมาเที่ยวเล่นที่กรุงเทพชายหนุ่มตกลงเพราะมีธุระเรื่องดูสวนกล้วยไม้ให้กับชานนท์พ่อของชาม กล้วยไม้ที่ท่านสั่งเหลือระบบน้ำและแสงนะครับเดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาจัดการให้ คุณคิดว่ามันโอเคแล้วหรือยังผมจะได้ไม่เตรียมอะไรเพิ่ม โอเคเลยครับท่านเท่านี้ก็ดีแล้วครับ ดีดีดีแล้วกล้วยไม้ที่ผมสั่งกับคุณจะมาเมื่อไหร่เหรอ อาทิตย์หน้าก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับท่านผมจะรีบเอามาส่งด้วยตัวเอง ขอบคุณมากเลยนะคุณดลถ้าไม่ได้คุณสวนกล้วยไม้ของผมคงไม่ดูดีแบบนี้ เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับท่านต้องขอบคุณท่านที่ไว้ใจให้ผมออกแบบโรงเรือนให้ ช่วงเย็นชายหนุ่มไปกินเหล้ากับเลิกนาทีเพื่อนของเขาส่วนชามก็ไปกินเหล้าคนเดียว ด้วยความโมโหชัยยันอดีตคนรักของเธอที่เพิ่งถอนมั่นกันไปหมาดๆเธออยากประชดแฟนเก่าจึงคิดจะนอนกับผู้ชายแบบ one night stand สวัสดีครับผมชื่อวิษณุครับ ใครถาม ปากจัดแบบนี้สิถึงว่าแฟนคุณถึงได้นอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่นจนท้องโย นี่ นายรู้เรื่องของฉันได้ยังไง ผมเห็นข่าวของคุณลงหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ คนดังอย่างคุณชาม ลูกสาวของท่านชานนท์ อดีตนายตำรวจใหญ่ใครๆก็รู้จักทั้งนั้นแหละครับ เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่ง ฉันจะนิสัยเป็นยังไงแฟนฉันจะนอกใจไปมีคนอื่นยังไงมันก็เป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร เขามีคนอื่นได้ทำไมคุณถึงจะมีคนอื่นไม่ได้ล่ะครับคุณชาม ของแบบนี้จะปล่อยให้เขามีคนเดียวทำไมล่ะครับ หญิงสาวนิ่งคิดตามในสิ่งที่วิษณุพูด ชายันมีคนอื่นได้ ทำไมเธอถึงจะมีคนอื่นบ้างไม่ได้ เขานอนกับคนอื่นจนท้อง คุณไม่ลองนอนกับผู้ชายดูบ้างเหรอ มันจะได้รู้สึกว่า คุณไม่เสียเปรียบจนเกินไปยังไงล่ะคุณชาม หญิงสาวคิดตามอีกหน ทำไมเธอจะต้องเก็บความบริสุทธิ์เอาไว้ให้ผู้ชายคนไหนเมื่อมันเป็นร่างกายเธอเธอก็ควรใช้มันให้คุ้มไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้ให้กับใครเพราะสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ได้รับความซื่อสัตย์กลับมา ว่าไงครับคุณชาม ถ้าคุณคิดว่าอยากจะแก้แค้นแฟนคุณบ้าง ผมยินดีให้บริการนะครับ ได้ ฉันตกลง ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ ขับรถมาจอดหน้าผับ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอง คุณคิดถูกแล้วครับคุณชาม ผมจะพาคุณไปหาความสุข สุขสุดๆ ที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ชามตกลงจะออกไปกับวิษณุ ส่วนดนก็กำลังพูดคุยกับเลิกนาทีอยู่ ไอ้ดน แกเคยนอนกับผู้หญิงหรือยังวะเนี่ย ฉันเห็นแกโสดมาตั้งหลายปีแล้ว ก็นานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ฉันคบพึ่ง ตอนอยู่มหาวิทยาลัยปี2โห นานขนาดนั้นไม่ใช่ของของมึงเสื่อมหมดแล้วเหรอวะไอ้ดน อะไรเสื่อมวะ ก็ไอ้นั่นของแกไง เออ น่าจะเสื่อมแล้วว่ะ กูก็ลืมไปแล้วว่ามันใช้ยังไง กูว่าแล้วไอ้ดนเอ้ย เสียชาติเกิดเป็นผู้ชายชิบหายเลยว่ะ เดี๋ยวกูดีลให้ สาวคนไหนมึงชอบวะ เลือกเอาเลย มึงพูดอย่างกับว่ากูชอบใครในนี้เขาจะออกไปกับกูอย่างนั้นแหละ แน่นอนอยู่แล้วหล่อๆอย่างมึง สาวๆที่ไหนก็อยากขึ้นเตียงด้วยทั้งนั้นแหละ ปะ เดี๋ยวกูหาให้ เลิกนาทีหายไปไม่นานก็กลับเข้ามาบอก ได้แล้ววะ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงขับรถออกไปจอดหน้าผับ ใครขึ้นรถมึงก็คนนั้นแหละเชื่อกู เออ ไปก็ไป วรดลตอบตกลง เขาขับรถออกมาทางด้านหน้าผับ มีหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมาบนรถของเขา เขาจึงขับรถพาเธอมาที่โรงแรมม่านรูด แล้วทั้งคู่ก็มีอะไรกันด้วยความเมา ต่างคนต่างเมา พอส่างเมา ชามก็ตกใจมาก อีบ้า แกทำอะไรฉัน แกปล้ำฉันเหรอ ผมเปล่านะคุณ ผมไม่ได้ปล้ำคุณ เปล่ายังไง เปล่าแล้วฉันจะมาอยู่ในห้องของแกได้ยังไงอะที่นี่ที่ไหน นี่มันม่านรูดนี่ คุณใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งด่า คุณคิดให้ดีๆสิ คุณตกลงจะมากับผมเองนะ พอผมจอดรถปุ๊บ คุณก็ขึ้นรถมาปั๊บเลย หญิงสาวคิดตาม แล้วก็ต้องตกใจที่เธอเมาจนยอมนอนกับผู้ชายง่ายๆ ผมไม่ได้ปล้ำคุณนะ ผมสาบานได้ คุณเต็มใจนอนกับผม ฉันจำได้แล้ว เข้าใจแล้ว ไม่ต้องพูด หญิงสาวรู้สึกมึนงง แต่ก็บอกตัวเองว่าช่างเถอะ เสียไปแล้วก็เสียไป เธอโตแล้วไม่ใช่เด็กๆ ที่เสียตัวไปแล้วจะต้องมานั่งร้องไห้ หลังจากวันนั้นชามกับดนก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอมีอาการคลื่นไส้อาเจียน โอ๊ย เวียนหัวจังเลยอะ เวียนหัวมาก โอ๊ย ทำไมปวดหัวเวียนหัวอย่างนี้ แม่ แม่ แม่คะ อะไรของแกยายตะวัน วิ่งมาหน้าตาตื่นมีอะไรเหรอ ตะวันว่าพี่ชามีอาการแปลกๆนะคะแม่ แปลกยังไงล่ะ พี่ตะวันตื่นมาโอกอากโอกอากตั้งแต่เช้านะคะ จริงเหรอ แต่ว่าไปหมูนี่มันกินข้าวน้อยๆนะ แม่แอบสังเกตว่ามันผอมลงตั้งเยอะ พี่ตะวันชอบอ้วกตอนเช้าค่ะแม่ หรือว่าพี่ตะวันจะท้องคะแม่ ตาย มันจะท้องกับใคร กับไอ้ชัยยันแฟนเก่าของมันงั้นเหรอ ก็คงจะใช่นะคะคุณแม่ ถ้าไม่ท้องกับพี่ชยัน แล้วจะท้องกับใคร ถ้าอย่างนั้นแกไปสืบมาเร็วๆ ถ้าได้ความมายังไงแม่มีรางวัลให้ ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวตะวันจะรีบไปสืบมา แล้วรีบมารายงานคุณแม่เลยค่ะ ทางด้านชาเมงก็เครียดมาก ไม่รู้จะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใคร เพื่อนของเธอก็มีน้อยเหลือเกิน จะไปปรึกษาพ่อก็คงจะไม่ได้ หญิงสาวเครียดมาก คิดไม่ตก สุดท้ายแล้วจึงโทรศัพท์ไปปรึกษาเพื่อนสนิทคนหนึ่ง สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ฮัลโหล ชาม มีอะไรจ๊ะ โทรมาหาฉันเนี่ย คิดถึงจังเลย แจน ฉันมีเรื่องจะปรึกษา ว่าไงแก มีเรื่องอะไรหรอ พูดมาได้เลย ฉันสงสัยว่าตัวเองจะท้องอ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ แกตรวจได้ยัง ฉันยังไม่กล้าตรวจ กลัวว่าคนจะจำได้ว่าฉันมีข่าวกับนายชยันน่ะ แล้วจะเสียมาถึงคุณพ่อ จะสั่งออนไลน์มา ฉันก็กลัวอีนางแม่เลี้ยงมันเปิดก่อน นี่เธอยายชาม นาทีนี้ไม่มีอะไรไม่กล้าแล้ว ไปซื้อมาตรวจเลย ว่าแต่แกเถอะ ท้องกับใคร ฉันก็ไม่รู้อ่ะ หมายความว่ายังไงไม่รู้ ก็ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันนอนกับผู้ชายแบบ one night stand น่ะ เขาไม่รู้จักฉัน ฉันก็ไม่รู้จักเขา อะไรนะยายชาม ตะวันตกใจที่ได้รู้ว่าพี่สาวของเธอท้อง แถมยังท้องกับคนแปลกหน้าด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ เรื่องหักห้ามรักมีหนังสือนิยายด้วยนะคะ ใครอยากอ่านเป็นเล่มแบบเต็มๆจุใจก็สามารถโหลดได้แบบอีบุ๊กหรือซื้อหนังสือได้ที่ Facebook พระพายนักเขียนค่ะ